สูตรประจำตระกูลนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมได้มาด้วยความบังเอิญนะครับไปทานอาหารร้านหนึ่งนะครับไปเจอแม่ครัวนะครับกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ทำเมนูนี้ให้ผมทานนะครับปรากฏว่าโอ้โหอร่อยมากจะเป็นเมนูอะไรนั้นติดตามได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับใครเป็นแม่ครัวอยู่ร้านอาหารไหนก็สมัครได้เหมือนกันกับช่วงนี้สูตรประจำตระกูลครับ
ช่วงสูตรประจำตระกูล
นี่ไงครับคุณผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนที่ผมแนะนำนะฮะก็คือชื่อว่า
เชฟวิลาวันคงอยู่สุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อเชฟเนียงค่ะ
เขาบอกว่าพี่เนียงเนี่ยไปเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศหลายประเทศเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ไหนบ้างอ่ะ
ที่ประเทศดูไบสิบปีค่ะ
โอ้โห
แล้วก็อินโดนีเซีย ฮ่องกง สิงคโปร์ เอ่อ ฟิลิปปินส์ ล่าสุดบังกลาเทศค่ะ
สูตรนี้มาจากไหนฮะ
สูตรนี้มาจากคุณพ่อค่ะ เป็นเมนูประจำบ้านค่ะ ทานในบ้าน แล้วก็ทานเป็นกับแกล้มเล่นๆได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนก่อนจะดูส่วนผสมป้าเนียงกลัวผีเหรอฮะทำไมห้อยพระเยอะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เป็นคนอันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ
<laughs> พระเยอะมากเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ชอบส่วนตัวค่ะ
อ๋อชอบห้อยพระเยอะๆนะฮะเอามาดูส่วนผสมกันผมแซวเล่นมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จะมีอันนี้เอาหมูสามชั้นนะคะ
ฉันนะ
ซีอิ๊วขาว มีซอสปรุงรสนะคะแล้วก็มีเกลือ
อ่า
เอ่อ น้ำตาล แล้วก็จะมีผงปรุงรสนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือรอบแรก
รอบแรก
เราจะทำสองขั้นตอนค่ะ
สองขั้นตอน
รอบแรกเราจะปรุงรสด้วยหมูเนี่ยค่ะ อันนี้เราหั่นไว้แล้วนะคะค่ะ
หั่นเรียบร้อยแล้ว
ใส่ซอสปรุงรสนะคะ
ซีอิ๊วขาวด้วยไหมฮะ
ค่ะ ซีอิ๊วขาวด้วยนิดนึงนะคะซีอิ๊วขาว
นิดหนึ่ง หมูนี่ที่ที่ในชามนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสองร้อยกรัมค่ะพอแล้วค่ะ
สองร้อยกรัม
สองร้อยกรัมเนี่ยนะคะ
อ่าน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะประมาณนี้ค่ะ
นิดเดียว
นิดเดียวแล้ว
ปลายช้อนเอง
ค่ะ แล้วก็อันนี้ผงปรุงรสนะคะ
ก็ปลายช้อนเหมือนกัน
ปลายช้อนนิดนึงนะคะ ตามด้วยเกลือ
เกลือเทลงไปเลยเยอะไหมฮะ
ค่ะในไปเลยพอแล้วค่ะ
พอแล้วนะ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วย
แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ หนึ่งช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ หนึ่งช้อนครึ่ง
หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งอ่ะประมาณนี้
ค่ะแล้วเราก็จะเคล้าให้เข้ากัน นี่เราก็ลงทอดได้เลยนะคะ อันนี้เราลงทอดได้เลยนะคะ
ทอดเลยนะฮะ
อันนี้
อ๋อนี่ไง
น้ำมันเราทอดพอดีแล้วค่ะ
โอ้โหอือหือ
อันนี้สีก็กำลังพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ
อ่า แล้วดูยังไงว่ามันกรอบแล้วอ่ะ
เราดูที่สีค่ะ สีเนี่ยคือใกล้ได้เนี่ยเนี่ยเราเรา
อ๋อ อ๋อเออนี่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 
เราเราเขย่าอย่างเงี้ยใช่
พอเขย่าปุ๊บมันจะครึบครึบครึบเลยนะ
คืออันเนี้ยคือเรากรอบแล้วค่ะ
กรอบ พักไว้ในจานก่อน
พักไว้ในให้ให้น้ำมันมันสะเด็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่สอง
อ่าส่วนผสมที่สองคราวนี้
ส่วนผสมที่สองนะคะ
มาดูนะฮะส่วนผสมที่สองที่เราจะไปคั่วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ พริกทอดเรามาตำเสร็จแล้วนะคะ พริกทอดจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
คือคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ตักประมาณสามช้อน
ถ้ากลัวเผ็ดก็น้อยหน่อย
ต่อหนึ่งที่ ใช่ค่ะ ปกติเราใช้สามช้อนตอนเนี้ยค่ะ
สามช้อน
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
แล้วก็ตามด้วยหอมซอยค่ะ
ต้นหอมซอย
ง่ายๆค่ะ ประมาณนี้ มันจะ
ฮะ
แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ
กระเทียมเจียว
เกลือนิดหนึ่ง
เกลือนิดหนึ่งนะฮะไม่ต้องเยอะ
ค่ะไม่ต้องเยอะนะคะนิดหนึ่งค่ะใส่เลยค่ะ
นิดหน่อย
ค่ะนิดหน่อย ค่ะพอแล้วค่ะ
พอแล้วอ่า
ตามด้วยน้ำตาลทรายอย่างเงี้ยนะคะนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณช้อนชาหนึ่ง
ค่ะประมาณช้อนชาแล้วก็ผงปรุงรสเหมือนเดิมค่ะ
อ่าประมาณปลายช้อน
ประมาณปลายช้อนอย่างเงี้ยนะคะ
แค่นี้เอง
อย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เคล้าให้เข้ากัน
อ๋อเขาส่วนผสมก่อน
เสร็จแล้วเราก็จะนำหมูกับเครื่องปรุงของเราเนี่ยเรามาคลุกอีกทีหนึ่ง
อ๋อมาคลุกด้วย
ใช่ค่ะต้องใช่ค่ะสังเกตนะคะเราไม่มีให้แห้งๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ
คลุกก่อนใช่ไหม แห้งๆอ่า
แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมที่สองที่เราปรุงไว้นะคะ อันนี้
แล้วค่อยจุดไฟก็ได้
ค่ะค่ะแล้วก็เราก็เปิดเตาเลยค่ะ
เปิดเตาเลยนะฮะ
เปิดเตาเลยค่ะ อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้คือเราก็คลุกอย่างเงี้ย อันนี้คือเคล็ดลับอร่อยนะคะอยู่ที่ว่าเราคลุกให้เข้ากันอย่างเงี้ยนะคะ
ไปคั่วมันหน่อย
ใช่ค่ะมันจะได้หอมๆประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
นี่มันอร่อยมากคุณผู้ชมผมเคยชิมแล้วถึงได้ให้ขอให้แกมาออกสู่ประจำตระกูลดื่มกับเครื่องดื่มอะไรก็อร่อยนะฮะเนี่ยวันนี้ผมเอาน้ำดำมาดื่มด้วยเลยนี่ อือทำทานเราก็สวยก็ได้นะกับไข่เจียวอะไรเงี้ยโอเคเลยอ่ะอืม สามชั้นคั่วเกลือ
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 